ก่อนที่จะปิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระโดดไปหามังกรทอง ปีหน้าหุ้นลงเนี่ยก็ไม่กล้าซื้อ
อืม
ไอ้หุ้นขึ้นก็ยังไม่กล้าตามอีก
ครับ
เอายังไงดีพี่กวีคะสำหรับปีหน้า
อืม
พี่สอนน้องมองหุ้นไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หน่อยค่ะ
ไอ้คำว่าลงไม่กล้าซื้อขึ้นไม่กล้าตาม
ก อืม
ไม่ขึ้นไอ้ขึ้นน่ะกล้าขายอยู่แล้วล่ะแสดงว่าเรายังเก็งกำไรไม่เป็นถูกไหมเพราะว่าถ้าเราเก็งกำไรเป็นเนี่ยเราจะรู้ว่าอ่าสัญญาณแบบนี้นะขึ้นมาเราควรจะต้อง
อืม
follow นะสัญญาณแบบนี้จริงๆมันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือลงก็ไม่กล้าขายพูดง่ายคือขาดทุนฉันก็ไม่กล้า cut loss ถ้าเรายังมีอาการแบบนี้อยู่แสดงว่าเรายังกินยาไม่ถูกเขาเรียกว่าหาหมอยังไม่ถูกคนยายังไม่ถูกโรคเพราะว่าเราเก็งกำไรไม่เป็นไงก็ต้องเข้าใจคนที่เขาเก็งกำไรหรือเขาลงทุนเป็นเขาจะรู้ว่า timing ที่เขาควรซื้อ timing ที่เขาควรถอยเป็นยังไงแล้วเขาก็จะรู้ว่านักลงทุนแล้วนี่คือสอนน้องนะไม่ใช่ว่าบอกว่าจะหุ้นจะขึ้นหุ้นลงเดี๋ยวหุ้นขึ้นหุ้นลงก็ให้ตามมาถ้าเป็นนักลงทุน value investor เขาก็จะรู้ว่าอ่าราคานี้แหละคือราคาที่ถูกนะราคาที่เราเราได้เปรียบเรามีต้นทุนที่ได้เปรียบคนอื่นแล้วเราก็รู้ว่าเอ้มูลค่าของบริษัทเนี้ยเราก็รู้ว่ากำไรยังไงก็ต้องขึ้นไปทำ new high แน่ๆในอนาคตห้าปีสิบปีข้างหน้าธุรกิจอุตสาหกรรมนี้ยังไงก็ไม่ตายธุรกิจเขาก็เป็นธุรกิจยั่งยืนนะนี่ก็ไม่ได้มีเยอะผ่านวิกฤต subprime มาผ่านโควิดมาก็สามารถจ่ายเงินปันผลได้อย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นหุ้นพวกนี้คือหุ้นที่แบบเราก็ไม่ต้องกลัวเนอะเวลาหุ้นปรับตัวลดลงมาเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้เราเกิดขึ้นเป็นประจำแต่ว่าที่เราไม่กล้าซื้อเพราะอะไรเราไม่รู้ value หรือว่าไม่รู้มูลค่าเอาง่ายๆนะบางคนเนี่ยเห็นวันที่สิบสองเดือนสิบสองแล้วเพิ่งผ่านใช่ไหมก็เราใส่ตะกร้าไว้ตั้งนานแล้วก็ศึกษาพฤติกรรมราคามาตลอด
โอ้โห คูปองนู่นนี่นั่นลดจุ๊บจับจุ๊บจับ
เนี่ยเก่งจริงไอ้เรื่องอย่างเงี้ยเนาะแต่ทำไมเราถึงได้รู้ว่าไอ้
<laughs>
value หรือมูลค่าของของที่เราจะซื้อวันที่สิบสองเดือนสิบสองที่ผ่านมาทำไมเรากล้าเคาะใช่ไหมเพราะอะไรเพราะเราศึกษามาตั้งแต่เดือนหนึ่งแล้วไงเดือนหนึ่งออกรุ่นใหม่เฮ้ยราคายังแพงรอรอมันตกรุ่นก่อนพอมาเดือนสองเดือนสามยังไม่ตกรุ่นยังฮิตอยู่เดือนสี่เดือนห้าเอ้ยเริ่มตกรุ่นละราคาเริ่มลงละเฮ้ยเดี๋ยวเรารอเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าดีกว่าเผื่อจะมีโปรโมชั่นโปรโมชั่นเฮ้ยยังไม่สะใจพอเดือนสิบสองเดือนสิบสองปุ๊บเฮ้ยสิ้นปีแล้วก็ต้องโละสต็อกแล้วก็ต้องขายของทิ้งแล้วเพราะมีของทงของแถมจากเดิมเราตั้งตะกร้าไว้ตั้งแต่หมื่นตอนนี้เหลือ หกพันห้าร้อย เย้ <laughs> ถึงเวลาแล้วแสดงว่าเราศึกษามูลค่าของของสิ่งนี้เอาไว้ก่อนแล้วหุ้นก็เหมือนกันค่ะเราใส่ตะกร้าไว้ตั้งนานแล้วถูกป่ะอ่ะเราใส่ตะกร้าเราก็รู้ value ของมันนะเฮ้ยเมื่อก่อนเคยร้อยเรายังไม่ซื้อเลยวันนี้ลงมาเหลือหกสิบ ห้าสิบเหลือสี่สิบเอ๊ะหุ้นมันก็ยังตั้งตังงานอยู่ให้เราบริษัทเขาก็ยังตั้งตังงานขายของประเจิดประเจ้อกำไรน่าอายน่าอายอยู่เลยนะปันผลก็ยังแหมอุตส่าห์จ่ายอีกนะหุ้นลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละปันผลก็ยังจ่ายทำจ่ายเพิ่มมากกว่าปีที่แล้วอีกนะอันนี้ครับจะทำให้เรากล้าซื้อถูกป่ะส่วนนักเก็งกำไรเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าอ่ามันมาแล้วเว้ยเส้นนี้ตัดเส้นนี้เว้ยให้
อืม
trend line มันมันมันลงมาแตะเทรนล่างเลยนะตรงนี้แหละคือจุดวัดใจแล้วถ้ามันหลุด new low เราค่อย cut loss ตอนนี้ downside risk มันเหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ upside gain ของเรานี่ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ upside เปิดเพราะฉะนั้นขึ้นมาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอง follow ไหมเพราะยังเหลืออีก สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เรามีจุด cut loss นะถ้าลงมาตรงนี้เราก็จะตัดขาดทุนเราก็ทำให้ follow ได้อย่างสบายใจและที่สำคัญก็คือเรารู้หน้าตักของเราไงว่าหน้าตักของเราในการเก็งกำไรรอบนี้เช่นเรามีร้อยหนึ่งเราใส่หน้าตักไปสิบบาทเราก็ไม่ต้องกลัวถูกป่ะต่อให้ลงมาเราก็ยังมีหน้าตักอีกเก้าสิบเรายังบอกเอ๊ะถ้าลงมาตรงนี้อาจจะรับเพิ่มกันได้นะรับเพิ่มอีกสักสิบมาดูซิว่าจะเด้งไปแต่ถ้ามันหลุดตรงนี้ยี่สิบฉันออกเข้าไปแล้วเราก็ต้องขายต่อให้ขาดทุนห้าบาทสิบบาทเราก็ต้องขายคือถ้าเรารู้แบบนี้มันก็มันก็ง่ายในแง่ของการเก็งกำไรเพราะฉะนั้นถ้าเรามีคำถามว่าขึ้นไปก็ดอยลงมาก็ติดนะครับลงมาไม่ซื้อขึ้นไปไม่ขายขึ้นไปอีกก็ไม่ซื้อสุดท้ายเราก็อยู่นิ่งๆนะครับเราเราทำอะไรไม่เป็นเราก็อยู่นิ่งๆนะครับเราก็ไม่เสียตังค์เอาไปฝากธนาคารยังได้
อืม
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซื้อตราสารเงินก็ได้ สองเปอร์เซ็นต์ ตามดอกเบี้ยของธนาคารแห่งประเทศไทยซื้อพันธบัตรรัฐบาลก็ได้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ขึ้นมา สองจุดแปด แล้วนะสามเปอร์เซ็นต์
อืม
ตราสารหนี้เอกชน Triple A ก็ได้ สามจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่ากันไปดีกว่าที่จะมานั่งเสี่ยงโดยที่เราไม่มีความรู้อันนี้ก็สอนน้องไว้ก่อน